คอลัมน์ แม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจ่าหมอนจันทร์ ลัคนากันกับลีลาสำคัญของชีวิตปี 2569 มฤตยูจรวงเล็บศูนย์เดินในพฤษภตลอดปี มีเดินผิดปกติ พระเสาร์จรวงเล็บ7เดินในกลุ่มต้นปี 14 กุมภาพันธ์ 2569 เดินในมีน 14 กุมภาพันธ์ ถึงสิ้นปี 2569 มีเดินผิดปกติ ราหูจรวงเล็บ 8 เดินในราศีกุมต้นปี ถึง 22 พฤศจิกายน 2569 เดินในราศีมังกร 23 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 2569 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในเมถุนต้นปี ถึง 31 พฤษภาคม 2569 เดินในกรกฎ 31 พฤษภาคม ถึง 19 ตุลาคม 2569 เดินในสิงห์ 20 ตุลาคม ถึงสิ้นปี 2569 มีเดินผิดปกติ ในบรรดาเรื่องบวกและลบที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ปี 2569 นี้ หลังจากดาวขนาดใหญ่ที่บ่งบอกเหตุการณ์สำคัญ ยังมีเรื่องยิบย่อยอีกมาก จะเกิดกับท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน ทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศี จะเป็นแนวนี้ 1. ตลอดทั้งปีกำลังอยู่ในระยะเวลา 7 ปี ที่เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม 2565 ของการตามหาความฝัน และปฏิวัติ หรือเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางชีวิต หรือเรื่องบ้าน หรือสภาวะความเป็นไปในครอบครัว หรือการดำเนินคดีทั้งเขาทำเรา เราทำเขา หรือเรียนระดับสูง หรือเดินทางไกล หรือผู้สนับสนุน หรือแสวงบุญ หรือออกบวช หรือความเชื่อ และเกณฑ์นี้ยังกระทบชิ่งไปถึงญาติพี่น้องด้วย มฤตยูจรศูนย์เดินในราศีพฤษภภพที่ 9 สุภะเล็งใส่ราศีพิจิกภพที่ 3 สหัชชะ เมื่อปรากฏการณ์นี้จบลงประมาณกรกฎาคม 2572 แล้วพวกท่านจะถามตัวเองว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร เพราะมันจะพลิกผันอุตลุดและเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว เช่นต้องรับมือปัญหาหรือคนป่วยในบ้านเป็นระยะระยะรวมทั้งป่วยเอง หรือเคยมีชีวิตแบบสองบ้านเหลือบ้านเดียว หรือเปลี่ยนศาสนาหรือความเชื่อ หรือหาทางไปเรียนต่อระดับสูงขึ้นเพื่อต่อยอด หรือมีคดีความทั้งฟ้องเขา เขาฟ้องเรา จนทนายความที่ว่าความให้กลายเป็นเพื่อนกัน หรือหาทางแยกกิจการจากพี่น้อง ตัวอย่างที่ชัดเจนให้เป็นตัวอย่างเกณฑ์นี้ที่ลัคนาสถิตกัน คือดร.ทักษิณชินวัตรที่พื้นดวงชะตาเดิมสูงเด่นด้วยเกณฑ์จันทร์ครุสุริยา เป็นชะตาอาสาทิสัง หรือไม่มีใครเทียบ แต่ด้านลบคือตุ๊กตาล้มลุก และได้เกณฑ์ธนโยกร่ำรวยด้วยนั้น ขณะกำลังอยู่ในเกณฑ์นี้เจ้าชะตาพัดบ้านเมืองไป17 ปีก็ได้กลับ ทางชีวิตที่เคยอยู่ต่างประเทศก็มาอยู่บ้านแบบรุ่งสุดๆพรรคได้เป็นแกนนำรัฐบาลกลับมามีบทบาททางการเมืองขณะเดียวกันผลด้านลบก็ออกคือถูกดำเนินคดีเก่าเข้าคุก พรรคพลิกไปเป็นฝ่ายค้านและกำลังป่วน น้องสาวมีหนี้หมื่น28 ล้านบาท 2. ไม่ว่าชีวิตจะสุขหรือทุกข์เพียงใดตั้งแต่ต้นปี 2569 ดาวสำคัญยังออกแนวบวกอยู่ประกอบด้วย 2.1 ตั้งแต่ต้นปีถึง 22 พฤศจิกายน 2569 ต่อเนื่องมาจากต้นพฤษภาคม 2568 ยังมีพละกำลังที่จะสู้ฟาดฟันฝันฝ่าแล้วได้ลาภบทเงื่อนไขที่ว่าต้องไม่ขัดใจกับคืนอื่นตามชโลกจะได้ลาภอย่าคิดบาปผิดใจเขาพระราหูจร 8 เดินในราศีกุมภพที่ 6 อริเกษตรขันธพล ตัวอย่างเช่นคุณทักษิณชินวัตรสู้แล้วได้อะไรดีๆจนเมื่อไปขัดใจกับคุณอนุทินชาญวีรกูลและสมเด็จฮุนเซนทางชีวิตเลยไปกันใหญ่ เคยมีที่เจ้าชะตาถอนฟ้องในสำนักงานแล้วได้เลื่อนตำแหน่งหรือยอมเจรจากับสถาบันการเงินได้ลดหนี้ก็มี 2.2 ตั้งแต่ต้นปีถึง 31 พฤษภาคม 2569 ได้งานหรือมรดกแม้จะไม่โดดเด่นขายปุปุปะปะ เช่นได้แต่เอกสารมรดกแต่ของจริงยังไม่ได้หรือได้งานเป็นที่ปรึกษาไม่มีอำนาจบังคับบัญชาหรือเลือกเองไม่ยอมทำงานประจำเพราะเงินเดือนน้อยไปทำงานเป็นโครงการก็มี และเกณฑ์นี้ถ้าป่วยหรือมีคนในครอบครัวป่วยก็อาจจะหายเองตามชโลกใครหายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรือง พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีเมถุนบรเกษตรภพที่ 10 กัมมะ เช่นมีคนในครอบครัวเลือดออกในสมองแต่ซึมหายไปเอง 2.3 ตั้งแต่ต้นปีถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ยังมีโอกาสได้ลาภใหญ่จากการต่อสู้ประมูลแข่งขันสุขภาพอนามัยหนี้หรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคตามชโลกได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญเพราะเสาจร 7 เดินในราศีกุมภพอริเช่นสอบเข้ารับราชการได้หรือชิงทุนไปเรียนต่อได้ถึงจะต้องใช้หนี้คืนก็ยังเป็นหนี้ดี หรือประมูลงานได้เป็นระยะระยะหรือสู้เอาชนะความเจ็บป่วยได้เกณฑ์นี้พวกท่านได้มาตั้งแต่มีนาคม 2566 เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ปีครึ่งแล้วแต่หลังจากนี้เกณฑ์นี้จะจบลงและพลิกเป็นลบให้รับมือคือ 3. ดวงชะตาแตกพินทุบาทเริ่มจาก 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไปถึงสิ้นปี 2569 ถึง 12 เมษายน 2571 เป็นระยะเวลาประมาณ2 ปีครึ่งโดยพระเสาร์จร7เทพเจ้าแห่งความระทมตัวโทษทุกข์และเป็นตัวแทนลูกๆหรือเด็กในดูแลความรักอารมณ์การเสี่ยงของพวกท่านเข้าเดินในราศีมีน เล็งลัคนาเต็มที่ทางโหรถือว่าให้โทษระดับหินทับ อาภัพอับภาคให้โทษแท้ประเหินหินเสาเพ่งเล็งลัก จึงระยะ2 ปีครึ่งนี้จะถูกกดดันด้วยทุกข์แต่เหตุลบไม่ได้เกิดตลอดแต่ต้องระวังอาการเหล่านี้รอเกิดเป็นระยะระยะคือ 3.1 โดยภาพรวมตำราบอกจะมีช่วงเวลาทุกข์จนกินไม่ได้ ห่วงหน้าพะวงหลัง บริวารทั้งหลายเหล่านั้นของชีวิตมีปัญหา หรือลูกน้อยหายตามโฉลกถอยอาหารบริวารจะจากไปเช่นรถเสียบ้านต้องซ่อมแอร์ต้องเปลี่ยนลูกน้องป่วยระนาวหรือ 3.2 มีเรื่องหนักใจลูกหรือเด็กในดูแลเช่นไปต้องคดีความมีเรื่องราวให้ปวดหัวกระทบเรื่องในบ้านหรือพวกท่านมีเรื่องราวเองกระทบอารมณ์ช่วงนี้มีที่เป็นตัวอย่างนำชัดเจนให้เห็นชัดเจนสำหรับดร.ทักษิณชินวัตรคือคุณแพทองธารมีประเด็นกับสมเด็จฮุนเซนแต่เกณฑ์นี้เพิ่มจะเริ่มเป็นเพียงตัวอย่าง 3.3 ระวังคนในครอบครัวป่วยหรือมีปัญหาเน้นไปที่พ่อแม่ 3.4 ประคองชีวิตคู่หรือหากยังไม่มีก็มีโอกาสได้คู่ครองที่อายุแตกต่างจากพวกท่านหรือไม่หรือคนเครียด 3.5 ระวังการลงทุนแบบเสี่ยงเพราะช่วง2 ปีครึ่งนี้เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาวแบบคิดแล้วคิดอีกก่อนทำหรือใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ 4. มีตัวช่วยลดความรุนแรงของตัวโทษทุกข์คือระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 19 ตุลาคม 2569 เกณฑ์นี้ถือว่าเยี่ยมคือหากด้านลบสาหัสที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจะลดลงเหลือเพียงลบหากลบจะเหลือลบน้อยหากลบน้อยจะช่วยปัดเป่าไปได้ อีกทั้งจะให้โชคลาภจากสังคมมิตรอุปการะเกิดความสุขใจตามโฉลกจะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีกรกฎอุดภพ 11 ลาภะสิงหเกณฑ์ มีตัวอย่างจากบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกมหาบาลคือสิงหเกณฑ์นี่แหละช่วยให้พิเภกรอดตายจากยักษ์มหาบาลเพราะหนุมานเหาะดันเมฆามาช่วย แล้วตามทำลายคุณทักษิณชินวัตรจะออกจากคุกก็ช่วงนี้ 5. ปรากฏการณ์ได้ลาภบนเงื่อนไขไม่ขัดใจกับใครตามข้อ 3 จบลง ต่อจากนั้นตั้งแต่ 22 พฤศจิกายนถึงสิ้นปี 2569 ถึง 10 มิถุนายน 2571 เป็นเวลา 18 เดือน โปรดระวังเสียของรักแบบไม่คาดคิด คาดไม่ถึงตามชโลก เพื่อนปองของเราขัดข้องก็จะเอา พระราหูจร 8 เดินในราศีมังกร มหาจักรภพที่ 5 ปุตตะ ปรากฏการณ์นี้คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแฟน หรือลูกหลานอุตลุด เช่น พวกเขาป่วยหรือมีปัญหาหรือสร้างหนี้ให้ หรือพวกท่านเก็งกำไรได้มากเสียมาก หรือบางท่านตัดหน้าอกตัดอวัยวะ หรือถูกแย่งลูกค้า ผู้เขียนเคยเจอปวกแทะของรัก 6. ซ้ำลบเข้ามาอีกตั้งแต่ 20 ตุลาถึงสิ้นปี 2569 กับปรากฏการณ์คล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้าห้องขัง คุ้มครองลัคนาได้น้อย เปิดโอกาสให้บรรดาเกณฑ์ร้ายที่รอดเกิดในชีวิตอาละวาดได้เต็มที่ อีกทั้งตำราบอกมีโอกาสเสียเงินทอง ค่าคนในชีวิตกระจัดกระจายพรายพัดตามชโลก ทรัพย์วิบัติค่าคนพัดกระจัดกระจาย พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีสิงห์ภพ 10 2 วินาศ เช่น ถูกตั้งกรรมการสอบหรือถูกโยกย้าย หรือถูกหน่วยงานเตือน หรือเฝ้าคนป่วยไปไหนไม่ได้ หรือทรุดเพราะค่าใช้จ่าย ระยะนี้มีคู่มือให้พวกท่านใช้รับมือคือทำอะไรลึกลับปกปิดเข้าไว้ อย่าให้คนจับทางถูก ก็จะเอาชนะศัตรูอุปสรรคได้ แต่ถึงอย่างไรเงินก็ไม่สู้ดี โดยสรุปในขณะที่กำลังตามหาความฝัน เปลี่ยนแปลงใหญ่ทางชีวิต เรื่องในบ้านตั้งแต่ต้นปี 2569 ดาวใหญ่ยังพร้อมใจให้ผลเชิงบวก แต่เกณฑ์ลบก็จะทยอยมาให้รับมือ เริ่มตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไป เตรียมรับมือปรากฏการณ์ด้านลบมาก ดวงชะตาแตก แต่ช่วงแรกหัวหน้าดาวดียังพอขานอยู่ แต่ตั้งแต่ปลายตุลาคมเป็นต้นไป หัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้าห้องขัง ตามด้วยโอกาสเสียของรัก อันเป็นระยะที่ต้องการพลังงานก๊อกสำรองรับมือ เพราะทางโหรยังมีดาวอื่นและเกณฑ์อื่นอีกมาก ที่จะให้ผลไปตามจุดตั้งรับของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน คอลัมน์ แม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจ่าหมอนจันทร์